สวัสดีครับ ช่องพวงมาลัยนครินทร์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ร้อยพวงมาลัยนะครับ ก็จะร้อยก่อน วันพระนะครับ ก็ จะร้อยประมาณหัววันโกนนะครับ ก่อนถึงวันพระก็ รวมวันพระด้วยก็3วันนะครับ วันนี้ก็ชมคลิป ไปเพลินๆก่อนนะครับเป็นชีวิตประจำวันที่ผมต้องทำทุกวันนะครับ ก็ร้อยวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ช่วงนี้ดอกรักก็ยังแพงอยู่นะครับ ก็จะใช้ดอกรักพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ ก็ ดอกดาวเรือง บางครั้งก็ไปซื้อที่ตลาดก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าโดนน้ำฝน ก็จะซื้อมาเก็บไม่ค่อยได้นะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปเลือกซื้อนะครับ แนะนำนะครับ ให้ซื้อมาให้พอที่ร้อย พอประมาณก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าโดนน้ำฝนแล้วน้ำฝน เรามาแช่1วัน น้ำกรดของน้ำฝนก็จะกัด ดอกดาวเรือง ช้ำและเน่าได้นะครับ ก็ผมก็เจอมาหลายถุงแล้วนะครับ ที่ ซื้อมาเยอะๆแล้วมาเก็บไว้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องซื้อพอประมาณที่ ร้อยขายไปก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็จะ ร้อยแบบนี้ทุกวันนะครับ ก็จะได้หยุดแค่วัน2วันนะครับ เพราะว่าทยอยร้อยแล้วก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นการผูกโบนะครับ ผมก็จะผูก ใส่1ถุงก็ประมาณ10พวงนะครับ อันนี้ผมร้อยไว้แล้ว รูดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ผูกใส่โบ วิธีผูกก็เหมือนเดิมครับ ก็ชมไปพลางๆก่อนนะครับ เพื่อนๆ FC ท่านใดอยากให้ร้อยแบบไหน หรืออยากให้แนะนำวิธีใด ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ ถ้าถามว่าวันหนึ่งร้อยได้กี่พวง ก็ตกวันละ200พวงนะครับ ผมจะร้อยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าช่วงเทศกาลก็ จะร้อยเยอะหน่อยนะครับ ก็ถึงกับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเลยนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่ถุงนะครับ ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกแบบบางนะครับ9 คูณ 18 นะครับ ก็เพื่อนๆดูความเหมาะสมแล้วกันนะครับว่า ดอกดาวเรืองที่เรามัดรวมกันแล้วประมาณ 10 พวงเนี่ย ใส่ถุงได้ขนาดไหนนะครับ แต่อันนี้ดอกดาวเรืองจะใหญ่นิดนึงนะครับ ก็รวมกัน 10 พวงก็จะใช้ ถุง9 คูณ 18 นะครับ แล้วผมก็จะใช้ป๊อกกี้เป็นน้ำธรรมดานะครับ น้ำเปล่าแล้วนะครับ ฉีดพรมตรงดอกมะลิ เพื่อที่จะให้ดอกมะลิ มีความเย็นนะครับ เพราะช่วงที่ร้อยนี่ก็คือจะมีอากาศร้อนนะครับ ถ้าอากาศร้อนเกินไปจะทำให้มะลิบานนะครับ ก็เลยต้องใช้น้ำเปล่า ใส่ป๊อกกี้ฉีดพรมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถุงละ 10 พวงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันและกันนะครับ สวัสดีครับ